Best part.
ไม่ใช่
If you love me, won't you? If you love me, won't you say something? If you love me, won't you? Love me, won't you?
พี่ได้ยินว่าอะไรวะ
If you love me, won't you say something?
พี่ว่าแปดสี่
If you love me, won't you?
แปดสี่แปดสามสอง
ลองแล้วไม่ใช่
If you love me, won't you say something?
แปดหนึ่งสามสองสอง
ไอ้กี่แล้วตังค์ที่ค่ากีไปมันจะเข้าไหมนี่
If you love me, won't you?
เข้ามา
Love me, won't you?
โอเคโอเค
ไม่ช่วย ไม่มีเลขสี่เลยในเบอร์
บายบาย
ล้านหนึ่งเดี๋ยวเอาเบอร์ให้
เขาบอกไม่มีเลขสี่ในเบอร์พี่จอน
ไม่มีสี่เมื่อกี้ที่พี่โชว์ก็ไม่ใช่ งาน ต้องขนาดนี้เหรอวะ
คนเรามันต้องมีความพยายามเป็นของตัวเอง
ว่าจริงๆอ่ะ
อีกสองตัวเอง
จริงๆจริงๆอ่ะมันอาจจะนี่ก็ได้นะเขาไม่พกโทรศัพท์เปล่า
พกค่ะ
ทำไมครับ พกเหรอ
พกเหรอครับงั้นลองทักทักทักผมมาหน่อยแปดสี่แปดหนึ่งเก้าครับ
ใช่อยู่ครับเจอ ไม่ทักลูก อีกสองตัวเอง
ขออีกรอบด้วยครับ
อีกสองตัวสู้ๆค่ะ
สองตัวคืออะไรอ่ะ คือไอ้ที่มีมีทุกตัวแล้วเหรอ
ข้างหน้าแปดข้างหลังสองตรงกลางก็แปด
ตรงกลางสามเปล่า
ไม่ใช่เอ่อ
ตรงกลางแปดไม่ใช่หรอ
แปดจุดจุดจุดสามสอง
แปดจุดจุดจุด
อ่าตัวสองตัวสาม
แปด
ก็ลงขึ้นหน้าได้แปดลงท้ายด้วยสามตัวสอง
จุดจุด
ไข่สองตัวตัว
ตัว
สองตัวสาม
อ๋อ
ที่สองตัวที่สองกับตัวที่สาม
ใช่ อีกนิดเดียวเอง
โทรสุ่มเลยโทรสุ่ม
<laughs>
ไม่ใช่
มองท้องฟ้าก็เห็นเมฆลอย คล้อยไป
ตกใจเลย
ใบไม้พลิ้วไหวเมื่อลมพัดแผ่วเบา ก็เหงาตาม
เขาบอกไม่มีเลขสี่ตัดเลขสี่ทิ้งไปเลย
กลิ่นไอสายฝนละอองพรางพรม
ตัดเลขสี่ทิ้งตัดเลขสี่ทิ้ง
ชุ่มฉ่ำ
ตัดเลขสี่ทิ้งไปเลย
เธออยู่ที่ไหนจิตใจเผลอคิดตาม
ได้ยินแปดแปดเหรอ
คิดถึงเธอ ฝนก็เทหัวใจก็เซเววานะ เออ
ได้
ฟ้าฝนแกล้งกันอย่างนี้เสมอ รังแกคนเหงาทำไม เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับฝน
วันนี้
ห่วงหาใครบางคนเมื่อฝนเป็นสายไม่รู้เลยว่าเธอติดฝนอยู่ไหนจะเปียกฝนหรือเปล่ากังวลอยู่นะ
กูสู้อยู่แล้ว อ่าโอเค
เฮ้ย เอ้ยโน่
สองหมื่นเลยเหรอ
ขอกินนะครับเบอร์นี้
ให้เธอ ได้รู้ว่า
ใครให้อ่ะลุงเหรอลุงให้เหรอลุงชอบเหรอ
ให้เธอรีบกลับมา
นะ
หรือว่ามีคน
ลุงชอบเหรอ
ไม่ใช่ลุงไม่มีปัญญาให้หรอก
ห่วงใย
แค่จ่ายค่าเข้าเกาะลุงก็เหลืออยู่
ไงน้องได้ใช่ไหม
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
พันเดียวแล้วจ้ะ
กลัวฟ้าร้องในตอนที่ไม่มี
แต่มึง whisper ดิเลขอะไรวะ ที่เราสุ่มกันไปแกอะ
เธออยู่
แต่ขอดูเฉลยหน่อยดิ
ปิด
สองแปดแล้วก็สามสอง
ตาต้องหูไม่รู้ต้องซบใคร
เชี่ย
เมื่อไรเธอ ฝนก็เทหัวใจก็เซเววานะเออ ฟ้าฝนแกล้งกันอย่างนี้เสมอ
น้องกลับมาแล้ว
รังแกคนเหงาทำไม
คุณยา
กลับมาแล้วเหรอว่าไงว่าไง
คุณยาใช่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 พี่มานี่
เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับฝนห่วงหาใครบางคนเมื่อฝนเป็นสายไม่รู้เลยว่าเธอติดฝนอยู่ไหน
ใครแม่งถ่ายรูปกูลงทวิตวะ
จะเปียกฝนหรือเปล่ากังวลอยู่นะฝากความคิดถึงกลับไปกับฝนส่งถึงใครบางคนให้เธอได้รู้ว่า
ตามรถลูกค้า
ให้เธอรีบกลับมา
สัตว์พอยังมึงพี่จะไปใครเครียด
เออดิ
หรือว่ามีคนห่วงใย
ได้เขาร้องจบเพลงหน่อยมีมารยาทหน่อยดิพี่ เราต้องฟังให้จบเพลงก่อนแล้วเราค่อยไป
น้องพี่น้องน้องพี่ขอเบอร์เองไปยังครับ
ได้แล้วผมได้แล้วผมสุ่มจนเจออ่ะผม
ขอได้ค่ะ
ขอไปแล้วเหรอ
สุ่มเองผมสุ่มเองห้าตัวจนเจออ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ เนี่ยมันเป็นพรหมลิขิต
โทษทีโทษทีนะโทษทีนะน้องน้องพี่ติดสัตว์นะโทษทีนะ
มันเป็นพรหมลิขิต
ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวเขาก็ติดผมแล้ว
ใช่เหรอทำไมอ่ะปล่อยเหยื่ออีกแล้วเหรอ
หนูไม่ชอบผู้ชายสไตล์แบด
ผมไม่แบดครับผมเฮี้ยเลย
ๆอื้อ นึกกลัว ฝนก็เทหัวใจก็เซเววานะเออ ฟ้าฝนแกล้งกันอย่างนี้เสมอ
เราไปล่าคนดีกว่าพี่ซุน
รังแก
ไป
คนเหงาทำไม
ไปแล้วครับคุณ
เชิญครับขอบคุณครับ
คะ เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับฝนห่วงหาใครบางคนเมื่อฝน
ทีมึงอย่าไปทักดีซีเขาด้วย
ผมไม่เคยครับผมไม่ใช่พี่
ไม่ใช่
ที่จีบข้างในก่อนแล้วไปเล่นข้างนอกต่อ
เออรถพังเลยครับผมเพิ่งซ่อมมาครับ
เราเราไม่พังครับตัวเฮดยังเต็มอยู่เลยไม่ไปไปได้เลยครับตัวเฮดยังเต็มอยู่เลยครับ
ขอโทษครับ
ตัวตัวเฮดเต็มอยู่ครับตัวเฮดเต็มอยู่
มันมีอีโมที่แบบว่าถีบมึงตกรถปะวะไอ้สัตว์มีปะ อีเหี้ย
ไม่เดี๋ยวเขาว่า
มึงจีบมึงจีบมึง
เดี๋ยวเขา
จีบอ่ะมึงจีบมึงจีบ
เดี๋ยวเขาให้ตังค์เขาไม่จีไม่จีบไม่จีบ
ไม่มึงอย่าไปทักมึงอย่าไปอย่าไปทักดีซีเขานะ
ไม่ทักผมไม่ใช่พี่ผมไม่เคยทัก Discord ใคร
ที่ไม่ได้ทัก Discord ไอ้ควาย
ผมไม่เคยทักเฟซทักไลน์ทักเออทักอินสตาแกรมทักอะไรใคร
กูไม่เคยเล่นอินสตาแกรม
ผมไม่เคยไปเที่ยวอ่างด้วย ผมไม่เคยเที่ยวไอ้นั่นด้วยร้านเหล้าที่มีเด็กมานั่งตัก พี่เคยไหม ฮัลโหลพี่อยู่ปะเนี่ย พี่คุณ
ไม่มึงก็อย่าไปทักดีซีกับนุ่มนิ่มไม่ใช่หรอ ยังคุยดีซีเขาอยู่เลยนี่
ไม่เคยไม่เคยครับพูดไปเถอะ สุดท้ายคงเขาก็รู้รู้อยู่
โอ้โหรู้อยู่แล้วมึง มึงมากูจริงปะวะไปขายเครื่องกันดิติ๊บ
ไปเล่น airdrop ไปเล่น airdrop ปะ ไปดิ ผมผมแย่เขาดีกว่าผมผม
ไอ้ตีค่ะ
จ่ายค่าก่อ
ว่าไง
เออเขาใส่ชุดอะไรอ่ะวันเนี้ย
ต้องเรียกพี่จอนอะ ต้องโทรถามพี่จอน
สวัสดีครับวันนี้ใช่
เหลือครับเสื้อเหลือครับ
โอ้ยเบอร์อะไรเต็มไป
แก๊งดูไบใช่แก๊งดูไบ
อ่ะชุด
หมดเลยวันเนี้ย
ไหมครับ
ชุดเดิมได้เลยใช่ไหมคะ
นะครับ
เฮ้ยผมมีบัตร ticket ขายอ่ะเขาบอกว่าแก๊งดูไบอาจจะซื้อก็ได้ครับ
รอแป๊บหนึ่งนะครับ
ไอ้ภูมิคุยกับเขาดิ
อะไรนะ
ฮัลโหลพี่กูเอ้ยพี่พี่จอนมาเก็บค่าก่อนหน่อยดิคนอยู่เต็มบ้านเลย
พี่เตฟ รอเตฟ
สามสี่คนฮัลโหลมาเก็บค่าก่อนหน่อย
โล
เอาครับเอาครับมีกี่ใบ
มาคุยเรื่องค่ากล่อง
เออพี่กำลังกลับบ้าน
ถามถามว่า
กับเขาหน่อยโอเคพี่
พี่กำลังกลับบ้าน
ถามว่าใส่ชุดอะไรคนหนึ่งเขาจะได้ไปกูฝากเงินไว้ที่มึง
เอ่ อ
กำลังมากำลังมาเขากำลังมา
แต่บีซีรอคุยกับจอน
ถามมาก่อนวิเบอร์ใครครับเนี่ย แย่ไปเรื่อยอะ ไอ้เหี้ยอันไหนเนี่ย
ไว้เพื่อน
มีกี่ใบครับมีกี่ใบ
เมื่อความคิดถึง
ใบเดียวเหรอ
ห้าสาม
อ๋อ
อันนี้ไม่ใช่
บัตรหนึ่งแสนมันรับประมาณห้าพันครับห้าพัน
มาก็ได้เพราะว่า
ถามก่อน แย่ประสาทคนเล่นดีกว่า
อุ้ยไม่ไอ้อ๋อมันหลายใบนะมันหลายใบไง
อ้าวหายหมดเลย
รับทีรับรับหลายใบ
มาแล้วพอดี
อ๋อมาแล้วเจอแล้ววิ่งมาเนี่ย
มันเป็นเงินแดงไงเพราะว่ามันมันแลกยากครับมันแลกยากมันตำรวจจับนะครับ
ตอนแรกหนึ่งหกสอง
จี้ประสาทคนไปเรื่อยจะไม่เจอเลย
ถ้าสมมติว่าคุณไม่คุณไม่ได้ทำงานดำเรามาดีกว่าใช่ผม
หนึ่งหมื่นไหมอ่ะ
เอาแค่บัตรแสนครับผมเอาบัตรแสนอย่างเดียว ไม่เองเองไม่ได้ทำงานดำนี่ถูกไหม เอางี้เอางี้ใจแรกใจเลยใจแรกใจเลยเองจะขายพี่เท่าไหร่ไอเอาแบบหมดเลย
ผมไม่รู้อ่ะพี่ชายผมเข้าประเทศไม่ออก
เองเองเองอยากได้เท่าไหร่เองอยากได้เท่าไหร่เองอยากได้เท่าไหร่แบบใจแรกใจเลย
ใจแรกใจเลยเหรอ
ใจใจแรกใจเลย
โอ้ ใจแรกใจก็ให้พี่ชายแนะนำเนี่ยครับผมไม่รู้อะไรเลยครับ
อ่าตัวแสนนะห้าพัน ตัวหมื่นอ่ะเขามีกันเยอะแล้วพี่มีเยอะพี่เอาง่ายคือพี่มีในตู้ประมาณสี่ห้าพันอ่ะ แต่จริงๆพี่อยากซื้อซื้อมึงไงไอ้ซื้อเองไงอันนี้เอง new player ใช่ไหม
เยอะหลงมือมีห้าร้อยใบเหลือกู
เอาไง
งั้นก็ก็ขายเลยครับห้าพันเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไป
แล้วก็ตัวไอตัวตัวหมื่นเอากี่เอาจะจะเท่าไหร่เอางี้ใจแรกใจเลย
เจอปีเตอร์ นี่ปีเตอร์
ผมไม่เป็นไรพี่ชายผมผมผมเกรงใจพี่ชายพี่ชายไปเยอะแล้วผมเก็บไว้เล่นดีกว่า
กินร้อยใบ
ให้เขาไปขายคนอื่นได้พี่ตัวแสนผมมีเยอะเอาไปดิ
อ่าโอเคโอเคไม่ไม่เป็นไรจะขายไหมตัวแสน
ไม่เขาลงโพสต์ขายแล้วเผื่อมีคนให้เขาพี่เอาตัวแสนผมไปเนี่ย
เก็บไว้ในตู้อ่ะพี่ชาย
ไปนะ
เอาตัวแสนผมไปผมไม่ได้ใช้ให้เขาไปขายคนอื่นก็ได้
ไปเอาไปเอาที่ตู้มาก่อนแล้วเดี๋ยวคุยกันโอเคไหม ครับ ครับผมว่าไงครับ
จะไปล่าล่าล่าเกาะตรงนู้นนะครับที่แบบไปยิงพวกหนังกวางหนังอะไรเนี่ย
อ่าครับผม
เขาเขาบอกว่าเขาบอกว่าแก๊งพี่ชายเป็นคนคุ้มครองนะครับ
เนี่ยครับคุยกับคนนี้ข้างในเลยครับ
เออ ข้างในครับไปจ่ายเอาคนข้างในนะครับ
เดี๋ยวแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเออผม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 มีบัตรเออเพิ่งเข้าประเทศมาพี่พี่ชายเออพี่พี่ชายเออเออผมเออต้องต้องต้องจ่ายไหมครับ
ลองคุยเลยครับคุยครับผมว่าน่าจะต้องจ่ายครับเพราะว่ามันจะมีคนรับชอบแบบว่า
ลองคุยดูครับ ไม่ต้องจ่าย
new player ไปรับจ้างทำครับมันต้องน่าจะต้องจ่ายหมดครับ
อุ้ย
จ่ายหมดครับ
อุ้ยมีอุ้ยมีมีงี้ด้วยเหรอครับ
มีครับ
โอ้โห
ใช่ครับผม
มีมี
พี่ชายคือโปรโปรโมชั่นคือได้ไหมพี่ชายสักห้าพันพี่ชาย
ไม่ได้ครับไม่ได้มันเป็นบริษัทครับ
ใช่พี่พี่จอนคุยเลยเนี่ยพี่จอนคุยเลย
มันเป็นมันมันมันเป็นบริษัทครับ
มีอะไรอ่ะ
เขาบอกเขาเป็น new player เขาจะขอลดเหลือห้าพันได้ไหม
อ๋อ new player ครึ่งราคา new player ห้าพันครับ
เนี่ยห้าพันเนี่ย
โอ้โอ้โหอืมคุยได้นะพี่ชาย
new player ห้าพันครับ
เมื่อความคิด
มีมีตั๋วแสนเยอะเหรอ
สิบเอ็ดใบอะ
เดี๋ยวเอามาให้หมดเลยฝัด
เมื่อกี้พี่ขายเขาไปเท่าไหร่นะ
ห้าพัน
โอเคงั้นผมขายพี่ห้าพัน เอาไหม หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น เรียกอะไรเรียกอะไร
เลขเลข
เรียกอะไรนะ
ตีศูนย์เจ็ด
เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับฝน
อ่ะ
Airdrop has been unfound.
เขาตอบด้วยวะ อ้าวเฮียเขาชื่อเดปเปอร์เปปเปอร์ ถ้าเขาถามชื่อแต่เขามีใจเป็นไง เข้าทางเสือ ไปให้เราไปดู airdrop เล่นกันปะเพราะไม่ไม่เจอคนอยู่แล้วอะ ถ้าแอดโอเวอร์เยอะเราก็อย่าไปเล่นเลยเราก็มอบให้เขาดีกว่าเรื่องเกาะ
ยืนแอคทำเฮียอะไรวะฮะ
โอ้โหย เฮ้ยพี่คุณ พี่คุณ
ไป ไป
ผมจบแคปสิบสองเม็ดซีออกมาหกอ่ะ
ไอ้แจ๋วแจ๋ว
เราทำตัวเป็นเด็กดีกว่า
มาให้ดอกให้กูดีควาย
มาร์กไปแล้วไม่ขึ้นเหรอ
ขึ้น ไอ้เชี่ยพี่ต้องเคลียร์หัวก่อนไว้ติ๊ดแป๊บนึง
ไปดิ
มึงต้องเคลียร์ปะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องผมกินสเต็กตลอดอยู่แล้ว พ่อผมเลี้ยงดี
โอ้ยโอ้ยสัตว์
ปะครับเนี่ย ทะเลนไปเรื่อยอะ
เอาจริงไอ้เรื่องเกาะเนี่ย มันไม่มีมันไม่มีประกาศไม่ใช่เหรอวะทำไมเขาถึงมาจ่ายวะ
เขาไปถามคนที่เกาะมาหรือเปล่า นานได้ไหมโอ้
ติ๊ด
baby คิดถึงเธอไม่ไหว แต่เราจะไม่เจ้าชู้ไม่ใช่เหรอวะ แต่แบบเราเราไม่เรียกว่าเจ้าชู้แฟนเราเป็นทหารถ้าแฟนเรากลับมาเราค่อยกลับมา กลับมาเป็นคนเดิม ผมว่าผมไม่ได้เจ้าชู้
I love to be my girl ไม่รู้จะพูดยังไงเธอมาอยู่ด้วยกันกับฉันอ๋ออ๋อ คืนนี้เธอไม่ต้องโทรแค่เธอพูดบอกจะมาตัวฉันก็พร้อมไปรับเธอมา
จีบเพชรติดก่อนไปเกาหลีเหรอ
แค่เธอมาบอกว่าเธอ alone ถ้าเครียดก็ไม่เป็นไรปรึกษาฉันได้ just call my phone yeah ไม่ต้องคิดตอนเธอจะโทรคิดถึงก็บอกฉันมาจะได้ไปรับจะได้ไปส่ง
อืมนุ่มนี่แค่นุ่มนี่ไปเกณฑ์อาหารเอง
ถ้าโอเวอร์เยอะไม่ไม่ไม่ต้องเล่นด้วย
ไม่ได้ไม่ได้รู้แล้ว
เปลืองเกาะ